ปราสาทตาควายเป็นสิ่งสำคัญมากในสายตาและใจของชาวไทย ทั้งนี้ก็เพราะเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นอิสระ และความเป็นชาติของเราการเสียปราสาทตาควายไปได้ก็เหมือนกับเสียสิทธิ์ของเราในการเป็นชาติไทย ก็เลยทำให้ชาวไทยรู้สึกว่า ต้องมีการทำอะไร ให้ได้กลับมาให้หมดก็เลยทำนิคหิสระอาให้เกิดความเครียดในการคิดว่าจะทำอย่างไร ให้ได้กลับมาให้หมดก็เลยทำให้เกิดความเครียดในการคิดว่าจะทำอย่างไร ให้ได้กลับมาให้หมดก็เลยทำให้เกิดความเครียดในการคิดว่าจะทำอย่างไร ให้ได้กลับมาให้หมดก็เลยทำให้เกิดความเครียด ในการคิดว่าจะทำอย่างไร ให้ได้กลับมาหาย ห่อหมดก็เลยทำให้เกิดความเครียดในการคิดว่าจะทำอย่างไร ให้ได้กลับมาให้หมดก็เลยทำให้เกิดความเครียดในการคิดว่าจะทำอย่างไร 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 ให้ได้กลับมาให้หมดก็เลยทำให้เกิดความเครียดในการคิดว่าจะทำอะ อย่างไรให้ได้กลับมาให้หมดก็เลยทำให้เกิดความเครียดในการคิดว่าจะทำอย่างไร ให้ได้กลับมาให้หมดก็เลยทำให้เกิดความเครียดในการคิดว่าจะทำอย่างไร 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 ให้ได้กลับมาให้หมดก็เลยทำให้เกิดความเครียดในการคิดว่าจะทำอย่างไรให้ได้กลับมาให้หมดก็เลยทำให้เกิดความเครียดในการคิดว่าจะทำอย่างไร ให้ได้กลับมาให้หมดก็เลยทำให้เกิดความเครียดในการคิดว่าจะทำอย่างไร ให้ได้กลับมาให้หมดก็เลยทำให้เกิดความเค รียดในการคิดว่าจะทำอย่างไร ให้ได้กลับมาให้หมดก็เลยทำให้เกิดความเครียดในการคิดว่าจะทำอย่างไร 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 ให้ได้กลับมาให้หมด ก็เลยทำให้เกิดความเครียดในการคิดว่าจะทำอย่างไร ให้ได้กลับมาให้หมดก็เลยทำให้เกิดความเครียดในการคิดว่าจะทำอย่างไร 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 ให้ได้กลับมาให้หมดก็เลยทำให้เกิดความเครียดในการคิดว่าจะทำอย่างไรให้ได้ กลับมาให้หมดก็เลยทำให้เกิดความเครียดในการคิดว่าจะทำอย่างไร ให้ได้กลับมาให้หมดก็เลยทำให้เกิดความเครียดในการคิดว่าจะทำอย่างไร ให้ได้กลับมาให้หมดก็เลยทำให้เกิดความเครียดในการคิดว่าจะทำอย่างไร และให้ได้กลับมาให้หมดก็เลยทำให้เกิดความเครียดในการคิดว่าจะทำอย่างไร ให้ได้กลับมาให้หมดก็เลยทำให้เกิดความเครียดในการคิดว่าจะทำอย่างไร ให้ได้กลับมาให้หมดก็เลยทำให้เกิดความเครียดในการคิดว่าจะทำอย่างไร ให้ได้กลับมาให้หมดก็เลยทำให้เกิดความเครียดในการคิดว่าจะทำอย่างไรให้ได้กลับมาให้หมดก็เลยทำให้เกิดความเครียดในการคิดว่าจะทำอย่างไรให้ได้กลับมาให้หมดก็เลยทำให้เกิดความเครียดในการคิดว่าจะทำอย่างไร ให้ได้กลับมาให้หมดก็เลยทำให้เกิดความเครียดในการคิดว่าจะทำอย่างไร ให้ได้กลับมาให้หมดก็เลยทำให้เกิดความเครียดไอ ในการคิดว่าจะทำอย่างไรให้ได้กลับมาให้หมดก็เลยทำให้เกิดความเครียดในการคิดว่าจะทำอย่างไร ให้ได้กลับมาให้หมดก็เลยทำให้เกิดความเครียดในการคิดว่าจะทำอย่างไร ให้ได้กลับมาให้หมดก็เลยทำให้เกิดความเครียดในการคิดว่าจะทำอย่างไรให้ได้กลับมาให้หมดก็เลยทำให้เกิดความเครียดในการคิดว่าจะทำอย่างไรให้ได้กลับมาให้หมดก็เลยทำให้เกิดความเครียดในการคิดว่าจะทำอย่างไร ให้ได้กลับมาให้หมดก็เลยทำให้เกิดความเครียดในการคิดว่าจะทำอย่างไร ให้ได้กลับมาให้หมดก็เลยทำให้เกิดความเครียดในการคิดว่าจะทำอย่างไรให้ได้กลับมาให้หมดก็เลย ทำให้เกิดความเครียดในการคิดว่าจะทำอย่างไร ให้ได้กลับมาให้หมดก็เลยทำให้เกิดความเครียดในการคิดว่าจะทำอย่างไร ให้ได้กลับมาให้หมดก็เลยทำให้เกิดความเครียดในการคิดว่าจะทำอย่างไร ให้ได้กลับมาให้หมดก็เลยทำให้เกิดความเครียดในการคิดว่าจะทำอย่างไรให้ได้กลับมาให้หมดก็เลยทำให้เกิดความเครียดในการคิดว่าจะทำอย่างไรให้ได้กลับมาให้หมดก็เลยทำให้เกิดความเครียดในการคิดว่าจะทำอย่างไร ให้ได้กลับมาให้หมดก็เลยทำให้เกิดความเครียดในการคิดว่าจะทำอย่างไร ให้ได้กลับมาให้หมดก็เลยทำให้เกิดคอว